สาวกชีสที่ชอบชีสเยิ้มๆ ฮอทดอกแน่นๆ ต้องดู เพราะวันนี้แม่จะชวนมาเคาะต้นทุน คอร์นด็อกจิ๋ว ฮอทดอกเสียบไม้ เคลือบด้วยเกล็ดขนมปัง แล้วนำไปทอดจนกรอบ มีไส้ชีสยืดๆ น่ากิน ทำง่าย ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่าง ต้นทุนชิ้นละ 5 บาท จะมีวิธีทำอย่างไรมาดูกันค่ะ แม่เริ่มจากใส่แป้งขนมปัง เกลือป่น น้ำตาลทราย และยีสต์ ผสมให้เข้ากัน ทำหลุมตรงกลาง ใส่ไข่ไก่ และน้ำเปล่า ผสมให้เข้ากัน พักแป้งในอุณหภูมิห้องประมาณ 1 ชั่วโมง หรือจนแป้งฟูขึ้น จากนั้นเสียบไส้กรอก มอสซาเรลล่าชีสเตรียมไว้ นำไปชุบลงแป้ง คลุกเกล็ดขนมปังเตรียมไว้ นำคอร์นด็อกลงทอดในน้ำมันพืชร้อน ใช้ไฟปานกลาง พอคอร์นด็อกสุก สีเหลืองสวย ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ถ้าอยากเก็บคอร์นด็อกไว้ได้นาน พอคอร์นด็อกคลายความร้อนแล้ว ให้เรียงเก็บใส่ถุง ปิดให้สนิท แล้วนำไปแช่ช่องแข็งไว้ ก่อนขายให้นำออกมาพักไว้ รอจนคลายเย็นเล็กน้อย ค่อยนำไปทอดอีกครั้ง มาเคาะต้นทุนกันค่ะ คอร์นด็อกจิ๋วสูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด 60 ไม้ ต้นทุนไม้ละ 5 บาท สามารถตั้งราคาที่ไม้ละ 10-15 บาทก็ได้ หรือจะขายเป็นเซ็ตคู่ 2 ไม้ 29 บาทก็ได้เหมือนกัน ปรับราคาตามค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ